สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้จะพารีวิวนะฮะงานติดตั้งนะครับผมพับกระจกออโต้นะฮะสำหรับตัว Fortuner MC นะฮะกับ Fortuner Legender นะครับผม ขั้นตอนก็ง่ายๆนะฮะลูกค้าสามารถที่ทำเองได้ที่บ้านนะครับผม เริ่มจากการถอดตัวแผงนะฮะพักแขนประตูด้านข้างออกก่อนนะครับผม แล้วก็แผงสวิตช์นะครับผมมีปลั๊กด้านใน ปลดล็อกปลั๊กออกก่อนนะครับผมแบบนี้ แล้วก็ใช้พลาสติกนะฮะหรืออะไรก็ได้งัดตัวนี้ออกก่อนนะครับผมจะมีน็อตอยู่ด้านใน1ตัวนะครับผม ใช้ไขควงหรือสว่านนะครับผมไขออกไปเลยนะครับผม ทั้งหมด3ตัวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทำการ แกะตัวลำโพง tweeter ออกนะครับผมเพื่อที่จะดึงแผงคอนโซลนะฮะออกไปนะครับผม ติดตั้งง่ายๆนะฮะลูกค้าสามารถที่ทำเองได้ที่บ้านนะครับผมอันนี้ช่างของเราได้ทำการถอดแผงประตูเรียบร้อยแล้วนะครับด้านในเองนะครับจะมีตัว ดึงล็อกประตูนะฮะให้ถอดออกก่อนนะครับผม สองตัวเลยนะครับผมแล้วก็ ถ้าเป็น Fortuner นะฮะจะมีตัวไฟประตูตรงนี้ออกด้วยนะครับผม ตัวแรกเลยจะเป็นสวิตช์ล็อกกับ unlock ประตูนะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับผม สอดสายไฟเข้ามานะครับผม แล้วก็ใช้ ตัวปลั๊กที่เราให้มานี่เสียบเข้าไปที่เดิมนะครับผมแล้วก็เอาอีกตัวปลั๊กเดิมนะครับเสียบเข้าไปในสายไฟของเรานะครับ อีกปลั๊กหนึ่งนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค ตัวที่เหลืออีกตัวหนึ่งตัวนี้จะต่อเข้ากับตัวกล่องนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ประกอบกับเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้เข้ากับแผงประตูก่อนนะครับ เก็บไว้ตรงนี้นะฮะ เพื่อการ service จะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม ติดตั้งก็ใช้ตัว ที่เกี่ยวล็อกประตูนะฮะสีเขียวกับสีขาวนะครับผม นี่ ติดตั้งลงไปนะครับผม ก็ยึดน็อตนะครับผม กลับไปรูเดิมที่ขันออกเมื่อกี้นะครับผม ตัวพับกระจกนะฮะก็จะใช้แค่ด้านเดียวนะครับ ติดตั้งเพียงด้านเดียวนะครับ ก็จะทำงานทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนะครับ เสียบปลั๊กกลับไปที่เดิมนะครับผม แล้วก็ประกอบกดลงอย่างเดียวเลยนะครับเรียบร้อยนะครับผม ปิดนวม โอเคเป็นอันเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ พับกระจกออโต้นะครับผมดูนะฮะตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลา อันสั้นนะครับผม ทำเองได้ที่บ้านง่ายๆนะครับผม ก็ลองล็อกรถดูนะครับผม กระจกก็จะพับอัตโนมัติแบบนี้นะฮะแล้วก็เวลาที่เรา unlock ก็จะกางออกอัตโนมัติแบบนี้ หรือลูกค้าจะล็อกจากตัว มือเปิดนะครับ ก็จะพับแบบนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ลอง unlock ดูก็จะกางออกแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะทำให้เราเช็คได้ด้วยนะครับ ว่ารถของเรา ล็อกจริงหรือเปล่านะครับ เวลาที่เราไปอยู่ที่ห้างหรือที่ไม่ใช่ที่บ้านของเราก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม นี่ง่ายๆ ลูกค้าทำเองได้ที่บ้านนะครับผม สามารถที่จะสั่งซื้อตัวชุดกล่องนะครับผมที่ LK ของเราได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็กดติดตามของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ